สวัสดีครับเลยอยู่ในการ ROR TV นั่นเอง ROR TV นะ อืม แล้วเราก็มาอยู่กับแมปมินิเกมนั่นเอง ได้ข่าวว่าเซิร์ฟนี้เขาสนุกมากเลย ก็เลยลองเอามาเล่นดู อ่า ไม่รู้จะสนุกไหมนะ แต่ลองเอามาเล่นก่อน แต่ก็ได้ข่าวว่าสนุกนั่นแหละ ต้องลองเล่นดูนะเนี่ย โอ้ยกระตุก กระตุกสุดยอด เพื่อ คือเหตุอย่างว่า พอดีปิดเสียงเล่น มันมีเสียงเพลงด้วย หรือไม่ก็เปิดเสียงเพลงเล่นก็ได้ อ่า เพื่อให้มีกำลังใจในการเล่น ก็ใช่ป่ะเอาสับ อู้โยปะโชปะโชอุ้ยอุ้ย อ่ะเอาไป โอ้โหผ่าน นาคนเซียนเขาทำกัน เฮ้ยแม่ร่วงเออ มีอารมณ์เร้าใจ เดิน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  ฟังแล้วมันหู โอ้หลบได้อาชะอาชะอาเฮือ โอ้เท่ครับคุณเท่เขาทำกันเฮ้ยอ่านึกว่าข้ามได้สิ คนตายแล้วก็ต้องฟังเพลงใหม่สินะ ผ่านแล้วยูฮู ไป อาชะ อาชะ ผ่านแล้วอาชะ เอื้อ ขอตัดสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านได้แล้ว จะอาชะ โอ้ยจะอาสปา โอ้ยกระตุกเอื้อ มาเราจะเอาไม้อิชปะ อสปอสปะอชปะเฮีย ยากอยู่หรอกโอ้โหโดนเต็มเต็มแต่ไม่ตาย อย่าเชื่อ นะนะฮะ ตอนนี้แข่งกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ ต้องไปให้ได้ มา อารมณ์เช่าหู้ อชปา ซึบซึบ ซึบ ว้า โอ้ยกระตุก เติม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  เออ ตายแน่งานนี้ ยากเหลือเกินตัดอีกดีไหมเนี่ย กะว่าจะไม่ตัดแหละ นะอชิปะเฮ้ยปะเฮ้ยโอ้โหออสริปะ ทางเลือกสุดท้าย โอ้แม่สาวน้อย มันจะยากเลยนะนะเอ้ยเฮ้ยแม่ มันไม่ยากก็จริง เออเออเติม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  คนนั้นไปไกลแล้ว นี่มันเนตรวงแหวนนี่นะ โอ้ โอ้ยแม่กระตกสไปเดอร์แมนอุ้ย เฮ้ยอ่า ไหนลองปิดเพลงหน่อย มาปิดเพลงเล่นละ ดีขึ้นไหม อารมณ์ชะฮู นะ นะนะ โอ้ผ่านแล้ว เฮ้ยโอ้ เกือบ อารมณ์ชอบอูเมื่อกี้มันคืออะไร โอ้ผ่าน มาอย่างสวยงามโอ้ยโอ้โห กองปริศนาคำทายเอ้ยเฮ้ยจะอัศ นี่ไม่ชอบป่ะ โลสีแดงห้ามลง และมันอึ อึอึ ลงไปนอนเลยเหรอพี่ โอ้ เออ ลงไปอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอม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  กึเอากึ เออ อันนี้หักเต็มเต็ม ตูไม่ยอมอารมณ์ชอบผู้รอฮัชปะ เกลียดแบบนี้ที่สุดเอ้ย เฮ้ยจะ เออ อีกก้าวเดียวแท้ๆ เฮ้ย มันคืออะไร มันคืออะไร เออเฮ้อลงไปนอน สองตัวละ มันตายทำไมสองสามตัวโอ้ย ผ่านเลย ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเออ ผ่าน เออ เออ เออขวาร้ายซ้ายดี เออ เออคือ หนึ่งสองสาม เออ อาฮิโนโมตะ เราจะไม่ยอมมาตายที่นี่เราเราเสี่ยงชีวิต อืม เพื่อความปลอดภัยลองไป มามามาเอาไม่เอาไม่ตรงนี้ด้วยเออว่าแล้วว่าต้องเป็นตรงกลาง เอาไหมเอาไหม ตายหลายรอบแล้ว ขอตัดหน่อยนะครับ ให้ไปถึงด่านที่ยี่สิบเอ็ดก่อน มาในที่สุดก็ผ่าน มันต้องเล่นแบบไหนวะด่านนี้ อุ๊ย โอ้โห ไม่บอกเถอะ มันต้องเล่นแบบนี้นี่เอง เออ กลับมาแล้ว รีบไป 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 เออผ่าน เออ สรุปต้องข้ามใช่ไหมเนี่ย กระตุกก็กระตุกอยู่ ต้องข้ามให้ได้ โอ้ เออ เออ ฮีโร่ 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 เออ เต็มตาตาปาตาตีน เออ เฮ้ย ฉันไม่ยอมไอ้พวกฮีโร่พวกนี้ มันฆ่าฉัน มันต้องตาย อู้หลอด ฟาดเก่ง มีคนตายแถวนี้ด้วยเหรอ เออ คือ เรื่องอะไรวะ ตายอีกอะ อือหือ รู้แล้ว เหยียบสีฟ้าทำไมพี่ ถึงกับล่วงลงไปกันเลยทีเดียวเชียว เออเออซื้อกว่าซับป่ะ อ้าวเพื่อนล่วงไปอีกแล้วเหรอ เฮ้ยแกนี่ไม่ไหวเลย ฉันก็ล่วงตามนะ โอ้ย คลิปยาวแน่ เดือนนี้ มิถุนายน อันนี้ เฮ้ยสปะ เฮ้ยสปะ สปะ สปะ เย่ผ่าน รอได้ไงวะ ฮู้ ด่านนี้ยาวอ่ะ ด่านนี้ยาว ด่านนี้ยาว ด่านอะไรวะ ง่าย อ๋อ นี่ไง อาซับมา คามาอย่างนี้ อุ้ย ท่ายาก ท่ายาก อ้าว ไม่ท่ายากละ ท่าง่ายเลย อือหือ ไม่เอาใหม่ต้องเจอท่ายาก ท่ายาก ท่ายาก อู้ท่ายาก ตกอีกแล้ว อ้าย โอ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อน รอดสิ เพื่อนไม่รอด เพื่อนตาย เพื่อน อือหือ ท่ายาก ท่ายาก อู้ท่ายาก โอ้ยท่ายาก เอือก กำลังจะเล่นท่ายากให้ดูซะหน่อย โอ้ แขนติดกัน แขนไม่ขาดก็บุญแล้วนะเนี่ย นายยังได้ยินเสียงเพลงอยู่ อ่านในโอ้ชปาไอ้ชปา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 เอ้ย โอ้โห โดนเต็มเต็ม กระตุกนะเนี่ย Fucking เด็ดสะหมอเล่ผ่านแล้ว อันไหนดี อันตรงกลางเลยแล้วกัน เออเฮ้อปีนอย่างง่าย กระโดดไปอะยาก อือฮือ กระโดดอะชับมา save และ save จุดนี้พอดี อะชับนะอาหาอย่างง่าย ง่ายแล้วตกนี่ อือหือ ต้องออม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  ง่ายจังเลยวะ อืมอุ้ยแม่หล่น อ่า ซึ่ง จะลาไปเพียงเท่านี้เลยดีไหม ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวรอให้อุ้ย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  อุ้ยทายา ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยล่ะ บ๊ายบาย